สามสี่รอบเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่สีที่หนูเห็นเขาเดินขาวๆมุกๆอ่ะ
โอ้ มันจะแปลงร่างเวลาใส่นี่ครอบหู สวัสดีค่ะ ตอนนี้หลังจากที่ช่วยงานที่วัดใหม่ทั้งเสร็จเสร็จนะคะตัวเองก็เลยจะ ไปที่ห้างสุพรีมค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นถนนอาหารหรือว่าใกล้ๆกับวัดสะพานใหม่ที่เกียรติกายนะคะอ้าค่ะหนู หนูก็เลยจะไป อ้าวซ้ายผ่านตลอดเหรอคะ โอเค อันนี้ให้คุณลุงไปส่งนะคะ ลุงชยาไปส่ง ที่ห้างสุพรีม ที่แรกว่าจะนั่งรถเมล์ไปแต่ว่าวันนี้มาคนเดียวก็เลยให้คุณลุงไปส่งดีกว่า แต่ว่าตอนกลับนี่น่าจะ หารถกลับเอง อู้แดดยังแรงเลยค่ะ ตั้งใจวันนี้ที่จะไปสุพรีมก็คือจะไป ต้องรอดูคลิปนี้ให้จบ ว่าหนูจะไปทำอะไร ไปหมดแล้วผม ผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ว้าว อ่า อืม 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 เออ ถ้าเดินก็ไม่นานนะคะ ถ้าตอนเย็นจะระยะ ตอนแรงน่ะก็บ่โดนย่างบ่เดียวก็ฮอด
สองคนกำลังดี
ฮะ
สองคนกำลังดีย่างคุยไปมา
แม่สองคนน่ะพอดี แต่ว่าผู้เดียวอะบ่ควร เธอ ถึงแล้ว เร็วเหมือนโกหก ตอนนี้แล้วนะคะ ห้างสุพรีม เดี๋ยวขอใส่ไมค์ให้มันเรียบร้อยก่อน นี่ ตอนนี้อยู่ที่ห้างสุพรีมค่ะ ซึ่งวันนี้หนูจะมา ทำสีผม ใช่ อ่ะ <laughs> วันนี้หนูจะมาทำสีผมค่ะ ซึ่งหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำเป็น หนูอยากได้สีแบบน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าหนูกลัวพ่อว่าให้อยู่ แต่หนูบอกแม่แล้วว่า หนูบอกแม่แล้วว่าหนูจะทำสีผมนะคะ ก็เลยแม่บอกว่าห้ามทำสีแบบที่มันฉูดฉาดเกินไปนะ เอาสีที่แบบมัน โอเคโอเคหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เดี๋ยว ทำสีผมกันค่ะ ซึ่งหนูก็จำไม่ได้ว่าอยู่ชั้นไหน อืม ร้านหนังสืออยู่มุมไหนเนี่ย แต่ก่อนมีร้านหนังสือเยอะมาก ตอนนั้นหนูมา แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่ค่ะ น่าจะอยู่ชั้นที่ สอง วันนี้ที่แรกว่าจะชวนพี่ล่ามา แต่ว่าพี่ล่าง่วงนอน พี่ล่าเลยไม่มา หนูก็เลยได้มาคนเดียวค่ะ ทำสีผม เราหนูเจอร้านละ แต่หนูแบบยังกุ้มใจอยู่เลย ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่มันอยู่ในห้างมันน่าจะ โอเคอยู่เลย แต่ชั้นที่สอง ไม่รู้ว่าเขาทำสีผมไหม เดี๋ยวหนูเข้าไปถามก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาทำอยากทำสีผมอะค่ะ
ค่ะหนูมีสีในใจหรือยังคะ
ช่วยคิดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้แนะนำสีได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูอยากได้แบบสีที่แบบมันสว่างทำให้หน้าสว่างไม่เคยไม่เคยเลย
หนูเคยเคย ไม่เคยทำดำมาอันนี้ผม
ไม่เคย
virgin มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นจะติดง่าย อยากได้โทนโทนสว่างประมาณไหนคะแต่ว่าปีนี้มันเป็นออก โทนแบบช็อกโกแลตนะคะโทนแบบว่าไม่สว่างมากแล้วดูแบบถ่ายรูปสวยแล้วเวลาผ่านไปยิ่งสระยิ่งสวยไม่ติดส้มแล้วเวลาคนขึ้นมาจะไม่ไม่ไม่
ค่ะ
contrast
ค่ะ แบบหนูอยากได้สีที่แบบว่าทำให้หน้าตาสว่างนิดนึง
วิหน้าหนูสวยอยู่แล้วสีไหนได้ได้หมด
หน้าหนูดำ
ไม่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 ดำแต่เดี๋ยวหนูขึ้นสีนิดเดียวอะค่ะคือน่าจะ look จะเปลี่ยนไปเลย
แน่ใช่ไหม
โทนพวกนี้โอเคไหมหนูชอบไหมพวกแนวแบบแบบนี้
หนู แนะนำ
ถ้าเลเวลที่สว่างมากๆอะพี่แหม่ม คิดว่ามันต้องฟอกแล้วมันจะทำให้ผมหนูเสียหรือเปล่าถ้าเกิดหนูหนูหนูไม่กลัวผมเสียนะฟอกรอบมึงลงสีอะไรก็สวยแต่ถ้าลูกค้าไม่ไม่เลือกการฟอกเนี่ยลงสีเลยโทนที่จะได้ก็จะไม่สว่างมาก
อ๋อ ค่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอารูปให้ดูนะคะ
ได้เลยค่ะเอารูปให้พี่แหม่มดูค่ะ
แต่ไม่รู้มันจะเข้ากับหน้าหนูไหม ถ้าหมายถึงสีที่ออกมา แต่หนูกดไว้ ดูข้างในก่อนมาหนูก็ดูใน TikTok อยู่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อืม สีประมาณนี้ค่ะ
โอ้อันนี้ต้องฟอกเลยค่ะ
ต้องฟอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือโทนพวกนี้ฟอกก่อนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมาจากพื้นพื้นผมที่ที่ดำมากๆ ถ้าหนูจะไป step ก้าวข้าม step ขนาดนั้นผมหนูอยู่เลเวลนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูจะมาข้ามมาถึง step ที่ที่แปดที่เก้าเนี่ยมันต้องมีการฟอกฟอกหมดเลยค่ะลูก
สีอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฟอกนี่มันจะผมเสียไหมคะ
ถ้า ไม่ไม่เสียหรอกค่ะเพิ่งเริ่มต้นเข้าวงการนี้ไม่มีเสียแต่ถ้า
ทำไม
ถ้าถ้าทำบ่อยๆอ่ะมันจะเสีย
แล้วมันอยู่ได้นานไหมคะสีจริงๆแล้ว
สีมันอยู่ได้นานไหมขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่าเวลาลูกค้าทำไปแล้วดูแลดีไหมโทนพวกนี้มันเป็นโทนเย็นเพราะฉะนั้นอยู่ได้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า น้ำสระมันก็ก็จะค่อยๆเฟดออกเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากไว้นานลูกค้าควรจะต้องใช้ไปหาซื้อพวกแชมพูม่วงสระเขาก็จะคงเม็ดสีให้ได้ดีขึ้น
บำรุงผมอะไรด้วย
ใช่ ฟอกรอบเดียวจะจะจะมีเฉดที่เลือกเยอะกว่าถ้าถ้าหนูไม่ฟอกเลยเนี่ย step ที่มันขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะได้ประมาณพวกนี้เท่านั้นเองนะลูก
ค่ะ
ถ้าทำแล้วเนี่ยฟอกเหอะฟอกสักรอบหนึ่ง
อืม รอบเดียวใช่ไหมคะ
รอบเดียวค่ะเอารอบเดียวพอค่ะ
แต่ว่าต้องต้องแนะนำตัวที่ใช้อะไรด้วยนะคะเพราะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
เพราะว่าอยากได้แบบ เก็บผมสีอะไรไว้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ดูแลให้
ได้
โอเคค่ะหนูนั่งด้านนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราฟอกก่อนนะคะขั้นตอนแรกฟอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลง
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะ
ฟอกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงสีอีกใช้เวลาอยู่กับพี่ประมาณสักสองชั่วโมง
อืม โอ้โห กลับมืดค่ำแน่ๆ
ไม่น่าจะเกินนี้บอกเลย
ค่ะ โอเค ฮ่า หนูเพิ่งไปกดสิวมาทุกคนเห็นไหม หน้ายังเป็นรอยสิวอยู่เลย
เดี๋ยวพอทำหน้าจะขาวขึ้นมาเยอะเลยโทนที่หนูเลือก
หน้าหนูอะเป็นรอยสิวตรงนี้ ฮ่า แต่ต้องฟอกก่อน ฟอกก่อนแล้วค่ะ อ่าแม่ก็บอกนะว่าถ้าจะทำอะไรก็อย่าทำสีมันฉูดฉาดจนเกินไปละกัน เดี๋ยวหนู สีผมที่หนูอยากได้เดี๋ยวหนูให้ทุกคนดูนะคะเนี่ยอันนี้คือสีที่หนูอยากได้ พี่ผู้ชายทำได้ด้วยเหรอคะ เลิศมากเลย ว้าว ทีแรกหนูว่าจะย้อมเอง
ว้ายอย่านะ
แต่แล้วทีเนี้ย
อืม
แม่บอกว่าถ้าจะย้อมอะนะ
อืม
เข้าร้านดีกว่า ผมจะได้ไม่ต้องเสียแล้วต้องจะจะไม่ต้องไปแก้ที่ร้านอีก
แก้แล้วงานแก้ยากด้วยเพราะว่าถ้าเกิดหนูย้อมเองเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ไม่เสมอแน่นอนไม่รู้สีไม่ว่าหนูจะไม่เสมอแล้วเพราะผมหนูยาวหนูเกลี่ยไม่ทั่วผมหนูหนาด้วยแล้วทีนี้สิ่งที่ได้ก็คือความกระดำกระด่างเคยเห็นไหมคนที่ทำแล้วสีไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่รู้สีด้วย เคยเห็นค่ะ
พอมาถึงที่ร้านมันแก้ไม่ได้แล้วอ่ะต้องเอาสีเข้มกลบอย่างเดียว แต่ถ้าพี่แหม่มทำสีไปให้หนูแล้วเนี่ยมันมีความสว่างแล้วอะครั้งต่อไปหนูไม่ต้องพึ่งร้านแล้ว หนูสามารถซื้อเป็นพวก เนื้อโฟมอะ สระได้
ค่ะ
แต่ผมมันก็จะเสียน่ะเพราะว่าเวลาเรามาร้านเนี่ยไฮโดรเจนเราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ตาม คุณภาพผมลูกค้าว่าผมลูกค้ามาเวอร์ชั่นไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหนูไปซื้อกล่องๆใช้เองอ่ะเขา
อืม
based on จากผมที่แข็งแรง
ถ้างั้นก็ต้องเข้าร้านแหละ
เออถ้ามันมันไม่ได้ทำบ่อยพี่แหม่มว่าเข้าร้านนะมันมันเนียนกว่าเยอะค่ะ
หนูเป็นคนชอบที่สระผมบ่อยหนูกลัวสีมันออกบ่อย
อ๋อเป็นเรื่องปกติลูก ถ้าหนูสระผมบ่อยหนูก็ต้องใช้แชมพูที่ที่อย่างที่แหม่มบอกแล้วก็พยายามบำรุงเยอะๆบำรุงก็คือหนึ่งเลยใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของเคราตินเพื่อไปเคลือบเส้นผม
บำรุงยังไงบ้างคะ นมแพะอย่างเงี้ยค่ะของนมแพะ
เคราตินเคราตินที่สกัดจากเส้นผมดีกว่ามันจะมีบางแบรนด์นะคะ ตัวนั้นจะทำให้ผม
ค่ะ
นุ่มแล้วก็ใช้แชมพูม่วงไปไปกดเม็ดสีอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ค่ะ
เวลาทำสีมันจะค่อนข้างจะแบบไม่เหมือนผมตรงอะเนาะมันจะต้อง
ปกติปกติอาทิตย์หนึ่งก็สระผมประมาณ สามครั้งได้เพราะผมยาว
ก็สระแชมพูม่วงสักอาทิตย์ละครั้งที่เหลือก็เป็นแชมพูที่บำรุงผม
ค่ะ อืม
นี่ไงเวอร์ชั่นแบบว่าไม่เคยทำ
อ๋อ มันเป็นครั้งแรกค่ะ
มันเป็นครั้งแรกค่ะใช่ครั้งแรกแต่รู้เวลาคนฟอกบ่อยๆเขาจะนิ่งอ่ะ
<laughs>
ยิ่งถ้าคนไหนทำสีแบบหม่นมนแบบเทาๆ
คนที่ทำสีเทาอ่ะฟอกเป็นสามสี่รอบเลยนะคะ
ขาวๆอะลอก
ใช่ไหมคะ
ใช่สีที่หนูเห็นเขาเดินขาวๆมุกๆอ่ะ
นะ
โห
ฟอกจนหัวลอกอะค่ะ
โอ้โห
ฟอกจนแบบแล้วคนเอเชียมันมีเม็ดสีที่ค่อนข้างจะเยอะเม็ดสีแดง มันก็เลยแบบว่า
ค่ะ
กว่ามันจะได้สี
กว่าจะได้สี
อื ม
แค่นี้ก็จะนั่งไม่ติดแล้วรอบเดียว ตอนละตอนไม่ถึงโคนก็ยังนั่งไหวอยู่อะ
อันนี้หนูเอาลง YouTube ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยลูก
แล้วถ้าติดหน้าพี่ๆด้วย
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคค่ะถามไว้ก่อนนะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมีดราม่า
โอ้ ไม่มีอะไรนี้
คันยิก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  เจ็บแสบ
ใช่ค่ะ
<laughs> เขา เหมือนจะแปลงร่างเวลาใส่นี่ครอบหู อืม
ขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค
นะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้น้องเตงก็ ไปกลับมาจากที่ย้อมสีผมแล้วนะคะ ซึ่งนี่คือสีผมที่ได้ <laughs> ทุกคนไม่เห็นหรอก มองทุกคนมองยังไงก็ไม่เห็นหรอกว่ามันออกสีอะไร เพราะมันเป็นสีออก คือหนูตั้งใจว่าเอาสีชาไทย แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าหนูจะเอาสีนั้นน่ะ หนูต้องย้อมแบบประมาณนี้ให้มันแบบสระไปแล้วมันจะจืดๆจางๆเป็นสีนั้น ซึ่งสีเนี้ยจริงๆ ถ้ามองใกล้ๆนะคะ มันก็จะเป็นสีออก พี่ล่ามองเป็นสีอะไรนะ
สีน้ำตาลออกแดง
น้ำตาลแดงๆ ซึ่งในหนูหนูมองเป็นสีฟ้าๆเขียวๆ ซึ่งอ่า หนูไม่รู้ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของการย้อมของหนู นั่นแหละ มันก็จริงๆ หนูอยากให้เป็นสีน้ำตาลนิดนึงอ่ะบอกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เพราะว่าหนู ได้ย้อมไปแล้ว แล้วหนูก็ไม่อยากเอาสีมันฉูดฉาดเกินไป เพราะว่าพ่อไม่ชอบ อันนี้ก็ขอแม่มา แต่ว่าไม่ได้ขอพ่อ หมายถึงขอว่าให้ย้อมสีผมนะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่แต่ก็นั่นแหละมันก็ออกเป็นสีประมาณนี้ค่ะ อืม มันก็ธรรมดา หนูก็ย้อมมันเป็นสีธรรมดา
ใจหายวาบเลยตอนจ่ายเงิน
ฮะ
ใจหายวาบเลยตอนจ่ายเงิน
ใจหายวาบตอนโอนตังออก คือทุกคนเชื่อไหมว่าหนูอะตัง โอนไม่พอหนูต้องเอาเงินสดให้ด้วย <laughs> นั่นแหละ แต่ก็แต่ก็แต่ก็ออกมาดี แต่แต่เขาก็แล้วแล้วแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนูแบบคนไทยสระผมให้ แล้วถูกใจมาก คือเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะสระผมให้ดีแฮงเด สระผมให้ดีแล้วรู้สึกว่าการย้อมผมที่เนี่ยรู้สึกว่า โอ้โหแบบใส่ใจเรื่องละเอียดมากๆเลย เพราะว่า อีกอย่างก็ กลัวลูกค้าไอ้นั่นด้วยแล้วแบบที่ร้านนั้นก็แบบคนเขาไปทำกันเยอะด้วยใช่ไหมคะแล้วกลัวลูกค้า อ่า ไม่ถูกใจอะไรด้วยคือซึ่งแบบทำดีมากๆเลยค่ะ ไปทำครั้งแรกครั้งแรกในการทำสีผมของหนูเลย แล้วพี่เขาก็แบบยอว่าโอ้โหทำไมผมแบบเยอะจังทำไมผมแบบผมแบบเป็นเป็นผมที่น่าอิจฉามากอะเนี่ยแบบผมเยอะผมอะไรเงี้ยค่ะ อืมแล้วหนูก็พี่เขาก็เลยย้อมสีนี้ให้เพราะว่าสีนี้แหละมันมันไม่ฉูดฉาดมันแบบออกสวยดี แต่เขาบอกว่านานๆไปมันก็จะแบบสีก็จะหลุดไปมันก็จะเป็นอีกสีนึง <laughs> แต่ก็ได้ตอนนี้อะไรไม่รู้เข้าหู ซึ่ง มันเข้าหูเพราะไอ้ตัวย้อมอ่ะมันเข้าหูค่ะ อืม มันต้องรอดูตอน ต้องดูตอนกลางวันอืมถ้าจะมาดูตอนเนี้ย
นี่นะคะนี่ก็คือทรงผมหรือว่าสีผมที่ได้นะคะ มันก็จะ สีมันจะเป็น มันถ้ามองดีๆอะค่ะมันจะเป็นสีเอ่อ เขียวๆหรือว่าอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสีแต่ว่าหนูไม่ได้แบบทำเป็นสีแบบเจิดจ้างหรืออะไรค่ะเพราะว่า หนูกำลังเรียนอยู่ด้วยก็เลยแบบทำสีที่แบบว่าให้มันเหมาะสมกับกับวัยด้วยแล้วก็เอ่อพ่อกับแม่ก็ไม่ให้ย้อมสีพวกนั้นด้วยหนูก็เลยแบบเอาที่แบบว่า เอ่อ ลดความดำลงนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนหนูก็เลยแบบ เอ่อก็ทำสีเดี๋ยวถ้าเราสระไปเรื่อยๆสีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยค่ะแต่ผมหนูเริ่มยาวแล้วนะคะส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนเป็นคลิปที่แบบ แชร์ประสบการณ์ในการทำสีผมในประเทศไทยครั้งแรกแล้วก็เป็นการที่ว่า เอ่อประสบการณ์ในการที่ สระผมในไทยด้วยนะคะทุกคนถามว่าดีไหมดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ถนอมถนอมถนอมผมหนูมากเลยใช่รู้สึกว่าในการสระผมที่ไทยหนูหนูรู้สึกว่าเป็นการถนอมแบบ ถนอมเขาเรียกอะไร ถนุถนอมผมแบบกลัวหนูเจ็บกลัวแบบผมหลุร่วงแล้วก็เป็นการบำรุงคือแบบบำรุงผมแบบนั่นนู่นนี่แบบเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่า แบบมันดีมากๆทำให้แบบ ผมสระแล้วอะแบบมันดีแบบมันดีมากๆเลยค่ะทุกคนแบบเวลาที่หนูเข้าไปสระผมแบบ ปกติสระที่ลาวอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าอันนี้จะไม่พูดเปรียบเทียบกันแต่ซึ่งมันก็มีข้อดีที่แตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้แค่จะพูดถึงการสระผมที่ไทยอยากจะบอกว่า เขาใส่ใจเรื่องของรายละเอียดมากๆเรื่องของการที่ว่า เอ่อเรื่องของการที่แบบทนุถนอมผมใช่ค่ะทนุถนอมเพราะว่าเอ่อกลัวเจ็บอย่างเงี้ยค่ะแบบเวลาเกา แต่ก็ ดีเป็นมันก็เป็นประสบการณ์นะคะอืมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเป็นการที่ว่าเอ่อซึ่งปกติแล้วหนูก็ไม่มีเรียนหนูก็เข้าไปช่วยงานที่วัดใหม่ทองเสนตลอดอยู่แล้วในตรงที่แลกเหรียญนะคะทุกคนก็เจอ เอฟ ซี บ้างเจอคนรู้จักบ้างตลอดเลยนะคะเพราะเจอ เอฟ ซี ไปทำบุญอย่างเงี้ยก็แบบไปเจอน้องตุ๊กก็แบบได้ทักทายสบายดีกันอย่างเงี้ยค่ะหนูเองก็ดีใจที่แบบได้เจอแล้วก็แบบได้ถ่ายรูปกันด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยหนูก็ดีใจแบบ ดีใจตรงที่ว่าแบบไปเจอแล้วหนูก็สวัสดีแล้วแบบก็มาขอถ่ายรูปได้แบบรู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะก็แบบดีใจที่แบบ คนไทยใจดีด้วยนะคะทุกคนอืม แต่มันเหมือนคลิปเนาะคลิปที่หนูเคยลบไปตอนนั้นเป็นคลิปที่หนูพูดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละแล้วก็มีคนลาวแบบมาดราม่าอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบดราม่าว่าหนูอะนั่นนู่นนี่ขายประเทศตัวเองเนี่ยคือซึ่งแบบ ทั้งที่หนูยังแบบไม่ได้ว่าอะไรให้แบบประเทศตัวเองเลยแล้วหนูเองก็แค่พูดในส่วนที่เป็นคำถามแล้วหนูก็เอามาตอบซึ่งมันก็เป็นคำตอบที่ มันเกิดมันเห็นได้จริงๆจากตัวหนูเองจากความคิดหนูเองซึ่งหนูเองก็ไม่ได้แบบเอาไปเปรียบเทียบกับใครเลยไม่เคยว่าอะไรให้ใครเลยก็แค่ความคิดของตัวเองเท่านั้นที่แบบพูดออกไปซึ่งไม่ได้พูดเปรียบเทียบหรือกระทบให้กับคนอื่นเลยแต่ว่าหนูเข้าใจว่าด้วยความมุมมองของแต่ละคนมันก็มีความที่ว่าแตกต่างกันหนูก็เข้าใจเรื่องจุดนี้หนูเองก็เลยที่จะปล่อยผ่านนะคะก็เลยที่จะลบเพื่อที่จะไม่ให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ไม่ให้แต่ละคนไม่อยากให้สังคมอยู่ยากอะไรที่ลงคลิปแล้วคิดว่ามันแบบไม่โอเคหนูก็เลยต้องลบทิ้งเพราะว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาเรื่องของเอ่อทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนไม่อยากให้เข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยเด้อเดี๋ยวติ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายหนูไปเรียนก่อนนะคะ